สวัสดีชาว Nano Boost ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Pocket Universe นะครับ สำหรับใครที่อยู่บนโลกคริปโตหรือบล็อกเชนมานานๆเนี่ย เราก็จะพบสิ่งที่เรียกว่า scam หรือการดูดเงินไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Pocket Universe จึงเป็นตัว extension ที่สำคัญมากๆ ที่จะเป็นตัวป้องกันจากการถูก scam หรือการถูกดูดเงินนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำ transaction อะไร เขาจะขึ้นเด้งตัว Pocket Universe ตัวนี้ขึ้นมาให้เราเช็คก่อน ล่าสุดนะครับเมื่อคืนวันที่หนึ่งนะครับผมช่วงเวลาตีหนึ่งนะฮะเขาได้ปล่อยแคมเปญออกมานะครับผมซึ่งตัวแคมเปญนี้จะมีทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะครับ และในแต่ละรอบจะกินระยะเวลาประมาณ สามสิบ วัน หรือประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะฮะในรอบแรกนี้มีชื่อว่า Era วัน นะครับผมเป็นในส่วนของ Foundation นะฮะคนที่จะได้เข้าร่วมและจะได้ point ในเฟสนี้จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เคยใช้งาน Pocket Universe มาแล้วในช่วงหนึ่งนะฮะ ยิ่งคุณใช้เร็วมากเท่าไหร่ นั่นจะหมายถึงว่าคุณมีความเป็น Early User มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราก็เริ่มจากการเข้าไปคลิกที่ลิงก์ที่ผมจะทิ้งให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ และก็ทำการ Connect ตัว Twitter เลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ point กันไปเท่าไหร่ ต้องบอกกันว่ากระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่ผมเพิ่งเริ่มสร้างขึ้นมาตอนมีช่องนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับ point มากสักเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับ และเราก็เข้าไปกด follow เขานะครับ อ่ะแน่นอนว่าคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้กล่องแรกนะครับจำเป็นจะต้องเป็นเอ่อเป็นคนที่ เอ่อได้เชิญเพื่อนมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะปลดล็อกตามนี้เลยนะครับผม แต่สิ่งที่ได้แน่คือ หากเราใช้งานก่อนที่เขาจะปล่อยแคมเปญออกมาเนี่ย เราจะได้กล่องที่เรียกว่า Early Bird นะครับ เราจะกดเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะบอกคะแนนเราว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อ่ะสำหรับผมที่เพิ่งใช้ตัว Pocket Universe นี่มาได้ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ครับ จะได้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง point นะครับ ให้เรากดเคลมเลยนะครับ point เราก็จะขึ้นตรงนี้แล้วนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับอีก ห้า วัน เดี๋ยวเราจะมา unlock กล่องตัวนี้กันนะครับว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อทุกคนได้กล่องแล้วอยากให้เปิดกล่องทันทีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดภายในเฟสนั้นๆ กล่องที่มีอยู่ก็จะถูก burn ทิ้งไปนะครับ ยังไงทุกคนรีบเข้ามากดกันนะครับ แล้วก็เข้ามาเช็คกันว่าเราอยู่ที่ rank ไหนนะครับผม พามาดูนะครับ นี่คือกระเป๋าที่ผมใช้งานตัว Pocket Universe มานานมากๆนะครับ มันจะทำให้ผมเนี่ยได้ point อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด เลยนะครับผม ซึ่งก็กดเคลมไปแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้ได้มาจากการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้เชิญได้แค่หนึ่งคนเนอะก็จะได้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รวมแล้วตอนนี้ผมมี สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ประมาณ สี่ร้อยหนึ่ง นะฮะ จะเห็นว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็เป็น Early User มากๆนะครับ คือใช้งานมานานมากแล้ว ยังไงทุกคนก็เข้ามาเก็บ point นี่กันเอาไว้ก่อนนะครับ และก็ยังมีเวลาในการร่วมกิจกรรมไปอีกประมาณ สาม เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Pocket Universe นะฮะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหรือว่านำเสนอให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงอย่าลืมเข้าไปเช็คใน Community Tab ที่อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ และเร็วๆนี้นะครับ ผมกำลังอยู่ในช่วงของการระหว่างที่สร้าง Discord อยู่นะฮะ ถ้ามันเสร็จขึ้นเมื่อไรเนี่ย เดี๋ยวจะเอา Discord เนี่ยมาโพสต์ลงไปในใต้คลิปนะครับ ทุกคนจะได้เข้ามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการล่า Airdrop นะฮะ เพราะว่าลำพังการทำคลิปเนี่ยอาจจะไม่ทันจริงๆครับผม เพราะว่า Airdrop ทุกวันนี้รวดเร็วอย่างมากครับ ยังไงก็ตามนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเช่นเคยครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ